เอาด้านที่มีเกลือลง โรยเกลือนิดหน่อยจะ firm ขึ้นมาอีกเนื้อเกรียม สวัสดีครับอยู่กับเชฟทักนะครับในรายการไร้สาระครับรายการที่เล่าเรื่องวิทยาศาสตร์ทางอาหารและทริคการทำอาหารที่ไม่ไร้สาระครับผมสำหรับวันนี้นะครับเป็นเมนูที่ทุกคนน่าจะเคยทานและเคยชิมนะครับก็คือเมนูสเต็กเนื้อที่พูดถึงก็คือสเต็กวัวนั่นเองนะครับเวลาไปกินตามร้านอาหารว่าทำไมเขาย่างมาความสุกพอดีเป๊ะเลยตามที่เราอยากได้ทำไมมาทำที่บ้านแล้วทำไม่ได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคและหลักการนะครับทำยังไงให้ย่างสเต็กเนื้อให้ได้ความสุกทั้งหมดเนี่ย5ระดับตามที่ทุกคนอยากได้นะครับระดับความสุกของสเต็กนะครับถ้าพูดคร่าวๆกว้างๆอาจจะมี3ระดับก็คือ rare medium แล้วก็ well done แต่เวลาไปที่ร้านอาหารมันจะมีถึง5ระดับเลยนะครับก็จะมี medium rare กับ medium well แทรกมาตรงกลางนะครับมาตัว3ระดับก่อนนะครับตัว rare เนี่ยคือชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเนื้อมันยังดิบอยู่ส่วนที่มันยังชมพูยังไม่โดนความร้อนยังดิบๆเป็นเจลใสๆเนี่ยอันเนี้ยคือ rare นะครับมันจะอยู่เป็นส่วนใหญ่ของชิ้นเนื้อเลยข้างนอกเกรียมแล้วนะข้างนอกไม่ใช่ดิบนะครับแต่ข้างในยัง rare อยู่ส่วน medium สุกแล้วแต่มันเป็นสุกแต่ยังคงสีชมพูนะครับไม่มีส่วนดิบเลยนะครับ medium ไม่มีส่วนดิบเลยไม่มีส่วนของ rare เลยอันนี้เขาเรียกว่า medium เป็นชมพูเท่ากันทั้งชิ้นส่วน well done สุกเหมือนกันแต่ไม่ชมพูครับเป็นส่วนที่สุกแต่เป็นเนื้อสีออกน้ำตาลเทาทั้งชิ้นเลยนะครับอันนี้คือความสุกหลักๆ3ตัวนะครับ1 3 5นะครับทีนี้มาดูตัวตรงกลาง medium rare คือความสุกระดับที่2นะครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า medium rare มีทั้งส่วนของ medium ที่สุกแต่ชมพูและส่วนของ rare ที่เป็นส่วนเนื้อดิบ และยังมีสีเป็นชมพูเป็นเจลอยู่เพราะฉะนั้นส่วนหลักๆของ medium rare คือมี medium และมี rare ตรงกลางนะครับนิดหนึ่งอันนี้คือ medium rare ส่วน medium well ชื่อก็บอกอยู่แล้วมีส่วนของทั้งที่เป็น medium คือสุกและอมชมพูและส่วนสุกแต่เป็นสีน้ำตาลผสมอยู่ด้วยกัน medium well ผ่าออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีส่วนสุกสีน้ำตาลสักประมาณ 60-70% และตรงกลางมันจะมี อมสีชมพูบางๆอยู่แต่ไม่มีส่วนดิบเลยนะครับอันนี้คือ medium well นะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการย่างระดับความสุกของเนื้อให้ได้ถึง5ระดับเลยครับก็คือ rare medium rare medium medium well และ well done นะครับเดี๋ยวไปดูเทคนิคและหลักการกันได้เลยนะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของชิ้นโปรตีนหรือว่าชิ้นเนื้อนั่นเองนะครับชิ้นเนื้อวันนี้ผมได้มาเป็นเนื้อสันในหรือว่า tenderloin ความหนาครึ่งนิ้วหนัก150 กรัมนะครับถ้าใครได้เนื้อมาสมมุติว่าเป็นเนื้อแช่แข็งนะถ้าเป็นเนื้อแช่แข็งต้องเอามาละลายก่อนสมมติอยู่ในแพ็คเอามาแช่น้ำเลยให้มันละลายเต็มที่รู้ได้ไงว่ามันละลายเต็มที่จิ้มลงไปแล้วไม่เจอส่วนไตๆแข็งๆตรงกลางแล้วเพราะถ้ามันยังแข็งข้างในอยู่เวลาเอาไปย่างนะครับข้างในมันจะไม่ยอมสุกสมมุติเราอยากได้ความสุกระดับ medium well บางทีข้างนอกมันสุกเกรียมแล้วอ่ะข้างในอาจจะยังดิบอยู่ดังนั้นเนื้อควรไม่ใช่เนื้อที่มีส่วนแช่แข็งถ้าเนื้อบางแบบวันนี้ก็คือครึ่งนิ้วนะครับแนะนำให้ เป็นเนื้อที่ออกมาจากตู้เย็นเราย่างเลย มันจะย่างได้ง่ายกว่า เพราะว่าถ้ามันอุณหภูมิห้องแบบโอ้อุณหภูมิห้อง 25-30 องศา มีโอกาสที่มันจะ overcook ง่ายนะครับ เนื้อวันนี้เป็นสันใน ใครอยากใช้เนื้อชนิดอื่นได้เลย ไม่ว่าจะเป็น striploin หรือว่าสันนอก ribeye เนื้อพวกน่องซี่โครง หรือว่าเนื้อ rump เนื้อสะโพก หรือว่าช่วงนี้ฮิตพิคานย่าก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือเรื่องของชนิดของเนื้อนะครับ อีกอันนึงถ้าเป็นเนื้อที่ไขมันสูง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อฉีดไขมันหรือเนื้อวากิวพอไขมันมันเยอะนะครับ อุณหภูมิเนื้อมันจะขึ้นไวกว่าเนื้อที่ไขมันน้อย มันจะสุกไวกว่า อีกอย่างหนึ่งคืออุปกรณ์ที่สำคัญมากคือกระทะย่างนะครับ กระทะย่างผมแนะนำไม่ใช้กระทะเหล็กหล่อ มันจะหนาและมันหนักมาก การที่มันหนาและมันหนักมากเนี่ยมันจะอมความร้อนดี กระทะเหล็กหล่อข้อดีอันนึงคือพอมันเป็นเหล็กเป็นโลหะนะครับ มันจะทำให้เกิด crust หรือสีน้ำตาลบนชิ้นเนื้อเนี่ยได้ไวกว่าสแตนเลส โดยเฉพาะเทฟลอนเนี่ยขึ้นสีน้ำตาลช้ามากนะครับนั้นแนะนำลงทุนซื้อเหล็กหล่อได้จะดีมากแล้วใช้ทนทานนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการหมักและเกลือนั่นเองนะครับ สเต็กเนื้อนะครับมันสามารถรับประทานได้ 2 แบบไม่หมักเลยหรือหมักก็ได้นะครับ ถ้าไม่หมักเลยก่อนจะย่าง warm เตาให้ร้อนก่อน warm กระทะให้ร้อนก่อนโรยเกลือแล้วลงเลยนะครับ อย่าโรยเกลือทิ้งไว้แบบ 5-10 นาทีเพราะเกลือมันจะดึงน้ำออกจากเนื้อและทำให้เนื้อค่อนข้างแห้ง แต่ถ้าจะหมักต้องหมักอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงขึ้นไปหรือข้ามคืนเลยก็ได้นะครับ สิ่งที่หมักก็เช่นพวกซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยเครื่องเทศหรือแม้กระทั่งเกลือครับถ้าหมักน้อยจะแห้งแต่ถ้าหมักข้ามคืนมันจะให้ผลตรงข้ามเลยคือเนื้อจะแห้งกลายเป็นฉ่ำขึ้น อธิบายหลักการเรียบร้อยไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันได้เลยนะครับ วัตถุดิบวันนี้นะครับก็จะมีเนื้อสันในเกลือน้ำมันพืช เนื้อวัวที่เป็นส่วนเนื้อสันในหรือเนื้อ tenderloin นะครับวันนี้ได้ระดับความหนามาประมาณครึ่งนิ้วหรือว่าน้ำหนักต่อชิ้น 150 กรัม เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่ระดับความสุก rare ก่อนนะครับด้านนี้เลยนะครับระดับความสุกทุกอันเราต้อง warm กระทะให้ร้อนจนควันขึ้นก่อน กระทะต้องร้อนมากไม่งั้นจากการย่างจะกลายเป็นการต้ม กระทะ ถ้าเหล็กหล่อต้องใช้แก๊สหรือไฟฟ้า ใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเปิดไฟแรงเลย กระทะนะครับ พอเริ่มเปิดไฟให้เราเอาผ้าหรือทิชชู่ก็ได้นะครับ เช็ดน้ำมันบางๆให้มันเคลือบ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ากระทะมันร้อนได้ที่แล้วควันขึ้นครับ พอเริ่มเห็นควันขึ้น แสดงว่าถึงจุดเกิดควันของน้ำมันนะครับ แสดงว่ากระทะร้อนสำหรับย่างแล้ว ก็รอไปนะครับ warm ไปได้เลย ความจริง warm ได้ 5 นาที 10 นาทีได้เลยนะครับ กระทะควันขึ้นแล้วนะครับ แสดงว่ามันพร้อมในการย่าง ทีนี้ถ้าอยากรู้ว่า surface temp หรืออุณหภูมิผิวหน้าของกระทะคือเท่าไหร่ต้องใช้ infrared thermometer นะครับ เห็นไหมประมาณ 260ถึง300 แสดงว่าพร้อมในการย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความสุกระดับไหน เนื้อต้องแห้งมาก เพราะถ้าเนื้อมีน้ำจะขึ้นสีน้ำตาลยากนะครับ ซับก่อน ซับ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 เสร็จปุ๊บ เอาน้ำมันทาบางๆ นิดเดียว เพราะน้ำมันอาจจะทำให้ เกลือมันติดอยู่กับชิ้นเนื้อได้คงทนนะครับ ทาบางๆ ทาบางๆ เสร็จปุ๊บ โรยเกลือ เห็นไหมครับเกลือมันจะติดอยู่กับชิ้นเนื้อได้แน่นกว่านะครับไม่งั้นมันจะร่วงไปมาแล้วถูนิดนึงพอถูนิดนึงแบบนี้จะเห็นว่าเกลือละลายแล้วพอเกลือละลายแสดงว่าพร้อมย่างแล้วนะครับถ้าเนื้อชิ้นหนากว่านี้โรยเกลือได้มากกว่านี้เนื้อชิ้นบางโรยเกลืออย่าโรยเยอะวันนี้ผมใช้เกลือไอโอดีนธรรมดาที่หาซื้อได้เอาด้านที่มีเกลือลงไปเสร็จปุ๊บ หาอุปกรณ์อะไรก็ได้กดมัน อุณหภูมิข้างในเดี๋ยวผมจะวัดขอ 40 ถึง 45 อันนี้คือแรนะครับอย่าเอาเวลาเป็นตัวกำหนดนะครับเอาอุณหภูมิของเนื้อเป็นตัวกำหนดเวลาเป็นแค่เป็น guideline ที่ผมบอกประมาณเฉยๆเพราะว่าเตาแต่ละบ้านทุกคนก็ไม่เหมือนกัน โรยเกลือ อย่ากดแรงนะครับเดี๋ยวน้ำเนื้อมันไหลออกมา ความสุกระดับแรนะครับอุณหภูมิภายในของเนื้อนะครับคือ 40 องศาด้านแรก 25 วินาทีนะครับส่วนระยะเวลาในการย่างรวมเนี่ยประมาณ 45 วินาทีครับต่อไปนะครับเราจะทำความสุกมีเดียมแรกันก็วอร์มเตาเหมือนเดิมเลยนะครับ พอเริ่มเปิดไฟก็เช็ดน้ำมันบางๆปุ๊บก็ เริ่มเตรียมเนื้อได้เลยนะครับสับเนื้อให้แห้ง ลงน้ำมัน เกลือ ลงเลย อีกด้านหนึ่งก็โรยเกลือรอไว้เลยนะครับ มีเดียมแรผมขออุณหภูมิ 45 นะครับ 44 45 แล้วเดี๋ยวมันไต่ขึ้นไปเองนะครับ ส่วนระดับความสุกมีเดียมแรนะครับอุณหภูมิภายในคือ 45 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ด้านแต่ละด้านประมาณ 30 วินาทีครับระยะเวลารวมประมาณ 60 วินาทีถึง 70 วินาทีครับมาดูความสุกระดับมีเดียมกันนะครับเหมือนเดิมนะครับเปิดเตาแล้วก็วอร์ม เช็ดน้ำมันอีกรอบนึง นี่นะครับควันพอควันขึ้นแล้วนะครับมาทำมีเดียมกันเหมือนเดิมเนื้อชิ้นเดิมเลยลงน้ำมันเหมือนเดิม ลงเกลือ มีเดียมอันนี้ผมต้องการอุณหภูมิใจกลางประมาณ 50 องศานะครับตะกี้แร 40 มีเดียมแร 45 นี้ขอ 50 องศานะครับเอาด้านเกลือลง โรยเกลือแล้วพลิกนะครับ แล้วเห็นไหมพอแม้ว่าเราจะย่างแค่ด้านละประมาณ 40 วินาทีนะแต่พอมันเป็นกระทะเหล็กหล่อแล้วมันร้อนมากพอมันจะขึ้นสีน้ำตาล ชัดนะครับ มาวัดดูอุณหภูมิกันนะครับขอ 50 นะ ส่วนระดับความสุก medium นะครับ อุณหภูมิภายในคือ 50 องศาเซลเซียสนะครับ ระยะเวลาด้านแรกผมประมาณ 70 วินาทีนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการย่างรวมประมาณ 140-150 วินาทีครับ ระดับความสุกที่ 4 นะครับ medium well นะครับ เหมือนเดิมเลย warm กระทะให้ร้อนก่อน เช็ดน้ำมันบางๆ warm กระทะให้ร้อน ซับเนื้อให้แห้ง ลงน้ำมัน เกลือ ควันขึ้นแล้วเอาลง อุณหภูมิที่ผมจะหยุดระดับความสุก medium well นะครับ คือประมาณ 55 องศา แล้วเดี๋ยวมันไต่ขึ้นไป 60 กว่าเอง ก่อนจะพลิกก็โรยเกลือนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวมาดูอุณหภูมิกันนะครับ ผมขออุณหภูมิประมาณ 56 57 ส่วนความสุกระดับ medium well นะครับอุณหภูมิภายในเนื้อเนี่ยประมาณ 57-58 องศาเซลเซียสนะครับ ระยะเวลาในการย่างต่อด้านเนี่ยประมาณ 100 วินาทีนะครับ รวม 2 ด้านก็ประมาณ 200 วิครับ ระดับความสุกสุดท้ายนะครับคือ well done ลงน้ำมัน ควันขึ้นแล้วนะครับ ซับเนื้อให้แห้ง ลงน้ำมันพืช ลงเกลือ เหมือนเดิมเลยครับ well done ผมขอระดับอุณหภูมิข้างในเนี่ย 65 องศาเซลเซียสขึ้นไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาโรยเกลือกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพลิกอีกด้านหนึ่ง Yes นี่ 65 นะ 65 องศา นี่นะครับ ส่วนความสุกระดับ well done นะครับ อุณหภูมิภายในเนื้อเนี่ยประมาณ 65 องศาเซลเซียส ส่วนระยะเวลาในการย่างประมาณด้านละ 120 วินาที ระยะเวลารวม 240-250 วินาทีครับ เดี๋ยวเรามาผ่าชิ้นแรกกันนะครับ เนื้อระดับ rare เวลาหั่นให้หั่นขวางชิ้นเนื้อนะครับ มันจะได้นุ่ม ลายของมัดกล้ามเนื้อมันมาทางนี้ เห็นไหมมันจะมาเห็นลายอยู่เนี่ย อันนี้ชัดมาก ถ้ามาแบบนี้แล้วเราไปหั่นแบบนี้มันก็เหนียวเราก็ต้องหั่นขวางมันนะครับ อันนี้แหละครับคือ rare เห็นไหมครับว่ามันสุกไปประมาณแค่ 10-20% ของชิ้นเนื้อนะครับ ส่วนตรงกลางประมาณ 60-70% เนี่ยยังเป็นเนื้อดิบอยู่ แล้วไม่มีส่วนสุกที่เป็น medium เลยนะครับ เห็นไหมอันนี้คือ rare ที่ถูกต้อง medium rare นะครับ นี่นะครับ ความสุก medium rare เนี่ยมันจะมี ตรงนี้เป็น medium อยู่ตรงนี้ไหมจะเป็นชมพูแล้วก็มีส่วน rare เป็นเส้นตรงกลางนะครับอันนี้คือ medium rare ต่อไปนะครับความสุกระดับ medium นะครับมาดูกัน นี่นะครับ ดูสีนะครับ medium คือมันสุกแต่ไม่มีส่วนดิบที่เป็นสีแดงเข้มๆมันสุกเป็นชมพูหมดเสมอเท่ากันทั้งชิ้นนะครับไม่มีส่วนดิบเหมือน medium rare นี่ medium rare คืออันนี้เห็นไหมมีส่วนแดงๆอยู่อันนี้เป็น medium เฉยๆนะครับ กรึบ ระดับที่4คือระดับ medium well นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า medium well หรือเปล่า ห้ามมีส่วนดิบเลยนะแล้วส่วนสุกที่เป็นเทาๆต้องเยอะนิดนึง นี่ medium well ดูนะครับมันเกือบขาวเห็นไหมแต่ยังมีชมพูนิดหน่อยถ้าดูจากกล้องนะมันเกือบขาวมันเกือบจะแตะ well done แล้วอะแต่มันยังมีความชมพูละเลื่อละเลื่ออยู่นะครับถ้าไม่มีชมพูเลยคือ well done ความสุกระดับสุดท้ายนะครับคือความสุกระดับ well done นะครับ well done คือต้องไม่มีส่วนสีชมพูเลยนะครับถ้ามีคือมีได้นิดเดียวตรงกลางแบบบางๆอันนั้นก็พอได้อยู่นะครับแต่ดีสุดคือไม่มีเลยมาลุ้นกันนะครับ เนี่ยครับสุก 100% เห็นไหม ขาวจั๊วเลย นี่นะครับดู well done อันนี้คือความสุกแบบไม่มีสีชมพูเลยอาจจะมีสีชมพูนิดเดียวแบบบางมากๆถ้ากล้องเห็นนะแต่ความจริงแทบไม่มีเลยอันนี้คือความสุกแบบ well done ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับไม่ได้ overcook ไม่ได้แบบแห้งจนแบบเป็นเทานะครับอันนี้คือ well done เดี๋ยวเรามาชิมระดับความสุกของเนื้อแต่ละระดับกันเลยนะครับชิม rare กันก่อนนะครับบางคนเขาก็เรียกว่าเป็น blue rare ได้อันเนี้ย นุ่มนวล กลิ่นย่างๆไม่ค่อยมีแต่เป็นกลิ่นเนื้อสดนะครับเนื้อดิบค่อนข้างชัดถ้าใครจะทำระดับ rare แนะนำให้ ซื้อเนื้อจากเขียงเนื้อที่ได้คุณภาพมั่นใจนะครับระดับต่อไปนะครับ medium rare ความสุกยอดนิยม มันจะ firm ขึ้นมาอีกกลิ่นเนื้อสดลดแล้วก็มีกลิ่นเกรียมๆสีน้ำตาลเพิ่มขึ้นมานะครับถัดไปความสุกระดับ medium มันนี้ชัดกลิ่นรสเนื้อสดหรือเนื้อดิบไม่มีแล้ว เนื้อ firm ขึ้นมานะครับแล้วก็กลิ่นกระทะก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับระดับถัดมา medium well ครับคือเกือบสุก อันนี้ชัดว่าค่อนข้างเหนียวอย่างเห็นได้ชัดแต่ยังเคี้ยวได้อยู่นะครับยังมีความฉ่ำอยู่บ้างสุดท้ายไม่อยากกินเลยอะ well done well done คือแทบไม่มีสีชมพูอยู่เลยนะคือสุกเต็มที่แต่ไม่ใช่ overcook เหมือนเคี้ยว เขียงอะ ค่อนข้างแห้ง แต่มีความฉ่ำนิดๆก็คือเป็นการทำ well done ที่ถูกต้องเพราะว่ามันไม่ได้ overcook นะครับกลิ่นเนื้อสดไม่มีอยู่แล้วกลิ่นกระทะกลิ่นความหอมของความเกรียมชัดที่สุดนะครับส่วนตัวผมชอบไม่ medium rare ก็ medium จะชอบ medium rare ที่สุดครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการย่างเนื้อ 5 ระดับนะครับไม่สุกเกินไปไม่ดิบเกินไปและยังฉ่ำน้ำได้ตามที่เราต้องการนะครับก็อยากให้ลองไปเล่นๆกันดูนะครับอย่าลืมซื้อเทอร์โมมิเตอร์นะครับใครที่มีคำถามหรืออยากคอมเมนต์อะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับผมถ้าใครไม่อยากพลาด trick การทำอาหารดีๆนะครับที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจข้าวพนมรุ้งไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับ episode นี้ผมเชฟทักนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกัน episode หน้าสวัสดีครับ